สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน หน่วยที่สองเราก็จบไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูก็จะนำแบบทดสอบนะคะลูก ที่เป็นข้อสอบแบบปรนัยเนี่ยมาให้น้องได้ทำ เพราะในหน่วยที่สองเนี้ยเราจะอยู่ในตัวชี้วัดที่หกทับหนึ่งนะคะลูก เป็นเรื่องเอ่อความสำคัญของการสร้างแล้วก็รักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยกันนะคะลูก ฉะนั้นพร้อมแล้วเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งน้องดูนะคะลูก การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่น มีความสำคัญอย่างไร หนึ่ง ผู้อื่นรักใคร่ชื่นชม สอง ทำให้เป็นผู้นำกลุ่ม สาม ครอบครัวมีชื่อเสียง หรือสี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง น้องคิดว่าข้อไหนคะลูก อ่ะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะ ผู้อื่นรักใคร่ชื่นชม เพราะว่าการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นอย่างเช่น การมีน้ำใจ การช่วยเหลือ และมีมิตรภาพที่ดีต่อผู้อื่นเนี่ย ผู้อื่นจะรักใคร่และชื่นชมเราค่ะ ต่อไปข้อที่สอง การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว เกี่ยวข้องกับบุคคลใด หนึ่ง เพื่อนบ้าน สอง ครู สาม พ่อแม่ผู้ปกครอง สี่ ทุกคนในครอบครัว น้องคิดว่าข้อไหนคะลูก อ่า มาดูเฉลยพร้อมคุณครูเลยค่ะ ที่ถูกต้องก็คือ ทุกคนในครอบครัวนะคะ เพราะจะต้องใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันทุกคนค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะลูก ข้อใดเป็นการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว หนึ่ง แย่งขนมของน้อง สอง ทำการบ้านให้น้อง สาม ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้าน สี่ ทำตัวให้เด่นเพื่อสร้างความสนใจ ดูนะคะลูก อันไหนเป็นการสร้างสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว มาดูเฉลยค่ะ เฉลยก็คือช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะคะ เพราะจะเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง แล้วก็จะสร้างความสามัคคีในครอบครัวด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อใดเป็นผลของการมีสัมพันธภาพที่ดีกับสมาชิกในครอบครัว หนึ่ง ไม่เจ็บป่วย สอง มีสุขภาพจิตดี สาม มีฐานะการเงินดีขึ้น หรือสี่ เป็นที่ยอมรับของคนในสังคม น้องคิดว่าข้อไหนคะลูก ผลจากการมีสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวเนี่ย เฉลยค่ะ ข้อสี่ เฉลยข้อสองนะคะลูก เพราะหากสมาชิกในครอบครัวมีความรักห่วงใย จะทำให้เกิดความสบาย ไม่วิตกกังวลสบายใจอะค่ะลูก อารมณ์จะแจ่มใส แล้วก็จะส่งผลให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ การกระทำในข้อใดแสดงถึงการมีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน หนึ่ง พูดจาไพเราะกับเพื่อน สอง แกล้งเพื่อนที่อ่อนแอกว่า สาม ให้เพื่อนช่วยทำการบ้านให้ หรือสี่ เอาใจเพื่อนที่เรียนหนังสือเก่ง ข้อไหนคะลูก อ้าวเฉลยค่ะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ พูดจาไพเราะกับเพื่อน เพราะจะทำให้เพื่อนรู้สึกอยากพูดคุยกับเราด้วย แล้วก็เป็นการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ และเพื่อนก็จะพูดจาไพเราะกับเราเช่นกันค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อใดไม่ใช่การสร้างและรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน หนึ่ง ยิ้มทักทายเพื่อน สอง แบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน สาม ช่วยทำการบ้านให้เพื่อนทุกวัน สี่ ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน ข้อที่ไม่ใช่นะคะลูก น้องดูให้ดี มาเฉลยค่ะ เฉลยข้อสามนะคะ เพราะเพื่อนจะไม่เข้าใจเนื้อหาในบทเรียน ทำข้อสอบไม่ได้และจะติดเป็นนิสัยนะคะ ถ้าเราช่วยทำการบ้านให้เพื่อนทุกวันเนี่ย ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อใดเป็นการสร้างและรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่น หนึ่ง แย่งของเล่นจากรุ่นน้อง สอง ช่วยผู้สูงอายุถือของหนัก หรือสาม พูดจาหยาบคายกับคนที่ไม่รู้จัก สี่ ไม่ขอบคุณเมื่อมีคนช่วยถือของ น้องคิดว่าข้อไหนคะลูก อ้าวเฉลยค่ะ เฉลยคือข้อสองค่ะลูก การช่วยผู้สูงอายุถือของหนักเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น และที่สำคัญจะทำให้ผู้ผู้ใหญ่เนี่ยรักและก็เอ็นดูเราด้วย มาดูข้อที่แปดค่ะ ถ้านักเรียนต่างโรงเรียนยิ้มให้นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ หนึ่ง ทำหน้าบึ้งใส่ สอง ทำหน้าเฉยๆ สาม ยิ้มทักทายตอบ สี่ แกล้งมองไม่เห็น น้องควรทำอย่างไร ดูเฉลยค่ะ ยิ้มทักทายตอบค่ะลูก เพราะจะทำให้เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ แล้วก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ คุณธรรมในข้อใดที่ช่วยให้การทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จ หนึ่ง ความเมตตากรุณา สอง ความรับผิดชอบ สาม ความกล้าหาญ หรือสี่ ความอดทน งานกลุ่มควรใช้คุณธรรมข้อไหนนะลูก มาดูกัน ข้อสองค่ะ เรื่องความรับผิดชอบ เพราะถ้าทุกคนมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายเนี่ย ก็จะส่งผลให้งานของกลุ่มประสบความสำเร็จค่ะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะลูก ข้อใดเป็นผลของการรู้จักสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่น หนึ่ง อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมอย่างมีความสุข สอง ได้รับรางวัลเรียนดีของโรงเรียน สาม ร่างกายเจริญเติบโตสมวัย สี่ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก คิดว่าข้อไหนคะลูก ผลของการสร้างสัมพันธภาพเนี่ย เฉลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ เพราะการอยู่ในสังคมจะต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นนะคะ ถ้ามีสัมพันธภาพที่ดีเนี่ย ไม่มีความขัดแย้งกัน ก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างคะ ในสิบข้อ คุณครูคิดว่าน้องน่าจะทำได้ถูกกันเกือบหมดเกือบทุกคนนะคะ แต่ใครก็ตามยังถูกไม่หมดไม่เป็นไรค่ะลูก น้องไปอ่านเพิ่มในหน่วยนี้ต่อเลยนะคะ ไปอ่านเสริมให้ตัวเองได้ แล้วเราจะพบกันอีกในครั้งต่อไป จะเป็นหน่วยที่สามนะคะลูก ค่อยเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ